สนับสนุนข่าวหมอลำโดย กาแฟเสดิร์ดและบุญสัมพันธ์เรคคอร์ด สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยมีหันเมืองยโสเมื่อนี้ข่าวล่าสุดความเคลื่อนไหวข่าวสารในวงการหมอลำนะพี่น้องเนาะพระเอกกอไก่เอกพล หลายคนรู้จัก ในวงหมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกกอไก่ถือว่าโดดเด่นมากเนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นชีวิตก็คือพระเอกกอไก่เอกพลเนี่ยจากเสียงอีสานแล้วก็มาสาวน้อย ตอนนี้ล่าสุดไปเปิดตัวที่บ้านพักสำนักงานหมอลำคณะศิลปินภูไทยก็คือว่าย้ายจากสาวน้อยไปสังกัดศิลปินภูไทยในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดตัวอยู่กับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้พี่น้อง แล้วกะในความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของพระเอกกอไก่ได้โพสต์เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วก็คือว่ามาลาสาวน้อยและก็เดินทางไปที่สำนักงานบ้านพักศิลปินภูไทยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าไปลามาไหวผมกอไก่เอกพลได้ถือโอกาสนี้ตั้งใจมากราบลาปู่ผู้เป็นเสาหลักพักพิงทางใจ และบอสโจหัวหน้าผู้พักพิงของน้องๆทีมงานหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวสันวาขอบคุณความเมตตาและความเข้าใจจากอ้าย ทั้งยังอวยพรให้ผมอีกด้วย รักและเคารพครับวสันวา ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นลูกศิษย์โรงเรียนลำเพลิน เส้นทางสายใหม่กอไก่คนเดิม กองทัพใจกอไก่เอกพลพร้อมกับมีรูป วายอาจารย์ สนชัยและกะบอสโจเนาะพี่น้องเนาะโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของพระเอกกอไก่เอกพลเมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมา ต่อจากนั้นก็ไปเปิดตัวที่บ้านพักศิลปินภูไทยกับคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ซึ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ความเคลื่อนไหวสิเป็นแบบใดกับพระเอกกอไก่เอกพล จากหมอลำเพลิน ไปหมอลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต็นก่อน ถือว่าน่าสนใจสำหรับพระเอกกอไก่เอกพลเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นพระเอกหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีผ่านเวทีการประกวดมาด้วยนะพี่น้องเนาะจังใดให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง พระเอกหมอลำหลายคณะตอนนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนทายการย้ายวงฤดูกาลนี้นะพี่น้องเขาก็สิฮู้ว่าพระเอกนางเอกศิลปินตลกหลายคน มีการโยกย้ายสถานที่ทำงาน มีความสุขอยู่หม่องใดก็อยากไปหม่องหันมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าตรงไหนก็อยากไปตรงนั้นเป็นความสุขทำงานที่ไหนก็ได้ขอให้ได้เงินขอให้มีความสุขอยู่ไหนก็อยู่ได้พี่น้องอันนี้คือวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนวงเปลี่ยนสังกัดเป็นเรื่องปกติของวงการขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ช่องสถานีหมอลำอีสานไม่หันเมืองยโสสีมาอัปเดตข่าวสารในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้ติดตามขอบคุณและสวัสดีค่ะ